บ้านหลังนี้นะครับของเราเป็นทาวน์เฮาส์นะครับสามชั้นนะครับมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับสามห้องน้ำแล้วก็มีสองห้องครัวนะครับ ที่นี่นะครับหมู่บ้านลัลลี่วิลล์ลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับมีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผม
หมู่บ้านนี้ติดกับถนนเมนอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสถานีคูคตใกล้ห้างเซียร์รังสิตและฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และยังมีรปภคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านหลังนี้ผ่อนสบายๆ หกพัน ต้นๆ โรงจอดรถต่อเติมใหม่และยังแถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำให้เอาไปเลย ประตูบ้านใช้กลอนประตูแบบดิจิตอลสะดวกหมดห่วงเรื่องการลืมกุญแจ ภายในบ้านได้ตกแต่งใหม่และยังแถมชุดโซฟารับแขกพร้อมเข้าอยู่กันได้เลยครับ
บ้านหลังนี้นะครับของเราเป็นทาวน์เฮาส์นะครับสามชั้นนะครับมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับสามห้องน้ำแล้วก็มีสองห้องครัวนะครับ
ในโซนเคาน์เตอร์ครัวมีถึงสองเคาน์เตอร์ครัวมีทั้งเคาน์เตอร์ครัวด้านใน และส่วนเคาน์เตอร์ครัวด้านนอกมีขนาดกว้างขวางมีการต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวเพิ่มให้พร้อมใช้งานกันได้เลยครับ ในโซนห้องน้ำชั้นหนึ่งได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์และสุขภัณฑ์ให้ใหม่อีกด้วยครับ ในโซนชั้นสองมีถึงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้อง master bedroom มีขนาดใหญ่ตกแต่ง ดับเบิลยู พี ซี เพิ่มความสวยงามภายในห้อง ห้องน้ำชั้นนี้ได้เปลี่ยนอุปกรณ์และสุขภัณฑ์ให้ใหม่เหมือนกันครับห้องนอนด้านหลังมีขนาดใหญ่เช่นกัน ชั้นสามชั้นนี้ก็เช่นกันครับมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องนอนมีขนาดใหญ่อากาศถ่ายเทสะดวก ห้องน้ำเปลี่ยนอุปกรณ์สุขภัณฑ์ใหม่ และทาสีภายในภายนอกให้ใหม่ทั้งหมด หมู่บ้านนี้ยังมีสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นให้อีกด้วยครับ
หากสนใจบ้านหลังนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาในเบอร์ที่เราให้ไว้ได้เลยนะครับผม